ก็สวัสดีกันด้วยนะ
สวัสดีครับอยู่กับ เราอีกแล้วนะครับ และก็เพื่อน สองคน
ใค
เราก็อยู่แล้วเรากับคุณว่าจะชนะ
ผมชื่อนัทนะครับ
damage 1,000 damage 1,000
พี่ <laughs> ผมลอยขึ้นฟ้า
แมว แมวมั้ง
เจอไททันหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวค่ะ
ไม่ต้องมันแม็กก็ได้เว้ย
เราเจอไททันหนึ่งตัวครับ ค่ะ ไหนบอกไม่ต้องใช้มัดพี่ใช้มัด ใช่ไหม
มันต้อง damage 1,000ขึ้น
เอาพี่ทำได้ไงวะ
ก็ที่มันอาจมอส
แล้วผมใช้อัลเซมอสด้วยไม่ได้อะ ใช้มอส
ก็ใช้ได้ ทำไมไม่ยอมใช้
อื
ก็ไปเปลี่ยนก่อน
มเกือบโดน ไม่เคยกระโดด อ้าวพี่ไททันบักอะ
เออดีทำไมอ่ะ ก็แต่ท่านมันขนาด5 คูณ 5เป็นวิดีโอเมื่อไหร่บอกแหละ แต่ทำไมกดแล้วมัน นี่ได้ลงที่โรงแรมด้วยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกระต่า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 ย
หนีแป๊บ กดก็ได้
เออ เฮ้ยเลือดมัน5 คูณ 5ไททันอะ
เออทำไม
อ้าวทำไมฟันไม่ตายวะฟันกี่ครั้งถึงจะตาย
damage 1,000บอกว่า damage 1,000
ถึงจะตาย
เพิ่มที่คะแนน
ถึงจะตาย
เอาตรงนี้ไม่ได้ โอ้เงียบโดนจับ
นั้นใช้ไอ้ที่เส้นเส้นได้ไหม
เนี่ย นี่ตอนเช็ค SLB อยู่เนี่ย โลกโหนไปเนี่ยอย่าลืมนะวันนี้ กูเอาแป๊บเดียวเสร็จ แก้ทีครับเป็นก่อน โอ้โห ทำไม่ได้เลยเนี่ย อะไรเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยอย่า โอ้โหเกือบ ไม่โดน
ฆ่ากูได้ดิไททัน
ให้
ไอ
ลูก
ได้ไม่1,000
พี่เกิด มันเกิดใหม่ได้ปะ
ฮะเกิดไม่ได้ ต้องเวลาเกิดไม่อยู่
รู้
อ้าวโดนจับ
แกก็สบายใจแล้วยายกูพาแกไปห่วงแก เมื่อวานนะเบียร์แกหน้าซีดเลยนะเหมือนแกจะเป็นลม
เออตายทันที
สีเราแชร์เบียร์ เนี่ยแกนั่ง
ไปดูคลิปด้วยกัน
แก
โอ้ทำไมผมอ่ะ
มีชื่อลูกแกกับชื่อเล็ก
ไม่อันนี้มันเร็วหน่อยควมปกติมันทำได้ วันเดียวก็เสร็จแล้วแต่วันเดียวทำได้1 วัน
ไม่รู้ทำก็เดี๋ยวก็รู้เพราะแต่เราได้เงินคืนก็ช่างมันไม่ได้ คืนไม่ดอกต้นอ่ะ ไงกัน เรียนเหรอ แล้วมึงไปครูว่าไง
โอ้โห คนสุดท้ายเนาะแล้วเขาถามว่าหนูเป็นอะไรกับน้องนะหนูบอกอ๋อป้าบอกให้ใช้น้ำ
เสือก
เรื่องดี
สัตว์ เดียว
เสร็จแล้วบอกด้วย ถ้า
กูจ่าย
อัดคลิปเสร็จแล้วบอกด้วยจะได้ไปดู
ไม่เบียร์
ผมไม่ได้อัดคลิปอยู่
เปล่าให้ภูมาถึงภู แล้วมันไปไหนวะ
อ้าวตอนนี้ในห้องมีหนึ่งคนเหรอ
ในห้องยังมี2 ทับ 3อยู่เร็วๆเข้ามาก่อนมา
จะรายงานผลให้ทราบ
ตอนนี้ผมออกไปดู
ก็ ไม่ได้เรื่องเครียดเรื่องดีแหละพี่กาย เพราะว่า ไป มันก็ไปคุยว่า
โอ้ยทำไมทำยากเนี่ยเล่นคนเดียว ไปดูไอ้อ่ะ คอมเมนต์ด้วย
เฮ้ย ทำไมไม่มีอ่ะ
ฮะ
นี่ ผมเข้ามาแล้ว
โอเคแล้วอย่าลืมนะว่าอย่าเจงงอด้วย
แต่ผมก็ใช้ เลือก บล็อก ใช้เลือดก็เลือด1,000แล้วผมก็ไปฆ่าได้ไง ผมก็ต้องใช้
700ตรงอยู่โอ้โห
ผมเข้ามาแล้วเนี่ย มันค่ามันไม่มีค่าอะไรหรอก
เลยอ่ะ ฝีมือตกจังวันนี้ นี่ว่ายังทำได้เยอะโอ้โหแต่กับวันนี้ทำไม่ได้ละ ไม่ง้อมาแล้ว
ฟัน เฮ้ยทำไมมันฟันไม่ได้อ่ะ เอ้าเนี่ยทำไมมันฟันไม่โดนอ่ะ เฮ้ย
ปั่นไม่โดนเอง
อีกแก
5 คูณ 5
ทำหมด
เลือดแม่ง5 คูณ 5เลือดอ่ะ
เลือดมัน1,000ไม่ใช่ที่ damage 1,000
แล้วมึงจะฟันแบบ ฟันแบบธรรมดาไม่ได้ไง
มันก็ไม่โดนนะครับ
โดน
เตบาหรือพี่ลุงกับปา
รู้แต่มันไม่ตายอ่ะ
ตาย
ด
เถียงคนูเล่นอีกแล้วดิเถียงคนที่ขอเล่น
ทำไมตายอ่ะ
มันฟันธรรมดาก็ได้เว้ยนี่ชอบใช้ skill แล้วก็ไม่โดน
เขาชอบใช้ skill
ไม่ต้องธรรมดามันต้องฟันให้ตายต้อง1,000นะเข้าใจไหม
อะไรนะ
damage มันต้อง1,000
อ้าวใครฆ่ากูวะ
ก็ไททันไง
เฮ้ย ทำไมกูกดออกไม่ได้อ่ะ แป๊บนึง
ไม่
โอ้ย โดนนี้ใช่ไหมนะ ของผมมันชอบสลับปุ่มกันอย่างเงี้ย
ไม่รู้เว้ย
เอาพี่เดี๋ยวมานะเดี๋ยวผมไปโหลด
โอ้เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้
Attack on Titan มาใหม่ก่อน
ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย What the heck
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาใหม่นะสาม อ้าว
นอได้1,715
สวัสดี
งงไปปิดคลิปยัง เฮ้ยปิดคลิปยัง
ใครเข้ามาอย่า รู้เลยพี่เอิร์ธใช่ไหม
อะไร นี่อะไรวะเอิร์ธมานี่หน่อยไปดู
มาเล่น Attack on Titan ไหนพี่เอิร์ธ
เอิร์ธ